อ่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะค่ะคลิปนี้เนาะจะมาสอนวิธีการหารเลขทศนิยมนะคะ ในบรรดาบวกลบคูณหารเนี่ยการหารถือว่าเป็นอะไรที่ยากที่สุดเนาะแต่คลิปนี้นะคะเราจะทำให้เรื่องหารเนี่ยเป็นเรื่องง่ายๆนะคะอ่ะเรามาดูโจทย์กันนะคะ โจทย์ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ หารด้วย ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะคะถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยเจอทศนิยมแบบนี้นะคะ ไม่ต้องตกใจนะ เราก็จะเอาเลขทศนิยมออกนะคะ เราเห็นจุดเราก็จะทำเป็นมองไม่เห็นจุดเนาะ มันก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ หารด้วย ศูนย์จุดหนึ่งห้า เราเอาศูนย์ออกไปนะคะ ก็จะกลายเป็น สิบห้า นะคะ แค่นี้เองเนาะ แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็ตั้งหารปกติอะค่ะหารสั้นก็ได้หารยาวก็ได้หรือใครจะใช้วิธีการตัดทอนก็ได้เนาะ อ่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะทำหารยาวให้ดูเนาะ เราก็หารปกติเลยนะคะ สิบห้า อะไรได้ สิบสอง ไม่มีใส่จุดเติมศูนย์ถูกไหมคะ สิบห้า อะไรได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ อ่ะ เราก็ลองคูณดูซินะคะ ก็จะได้เป็น สิบห้า คูณแปด นะคะ ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เนาะ ไม่มีเศษนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะเวลาที่เราเนี่ยเอาจุดทศนิยมออกไปนะคะ ก็จะได้คำตอบเป็น แปด เราตอบ แปด ได้เลยไหม ยังไม่ได้นะคะ เนื่องจากว่าโจทย์ตอนแรกเลยเนี่ยเขาเป็นทศนิยมสองตำแหน่งเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะเราจะต้องทำให้ตัว แปด เนี่ยกลายเป็นบวกเพิ่มไปอีกสองตำแหน่งนะคะอ่ะวิธีการทำนะคะ จุดทศนิยมเนี่ยจะอยู่ด้านหน้า แปด แบบนี้เนาะเราจะถอยนะคะ จะถอยหลังไปอีกสองตำแหน่งเนาะ ก็ถอยไปเลยหนึ่ง สองนะคะ ก็คือเติมศูนย์อีกสองตัว แบบนี้นะคะอ่ะอย่างตรงเนี้ยมันสองตำแหน่งใช่ไหม ตรงนี้เราก็ต้องทำให้เป็นสองตำแหน่งเหมือนกัน ก็คือเติมศูนย์ไปอีกสองตัวเนาะ จากแปดนะคะ คำตอบข้อนี้ก็จะกลายเป็นแปดร้อยนั่นเองค่ะอ่ะเป็นไงคะ ไม่ยากเลยใช่ไหม การหารเลขทศนิยมนะคะ หลักการง่ายๆก็คืออย่างแรกนะคะ ให้เราเนี่ยเอาจุดทศนิยมออกนะคะ สอง ทำการหารปกตินะคะ สาม นำจุดทศนิยมนั้นกลับมานะคะ เออ โอเคค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้กับเพื่อนๆทุกคนนะ ในเรื่องของการหารทศนิยมเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังจนจบคลิปค่ะ บ๊ายบาย